เนื้อไม่แตะซดแต่น้ำต้มยำไก่ใส่ตะลิงปิง แซ่บเผ็ดจี๊ดจ๊าดแล้วครับ ต้มยำไก่ ใส่ ลูกตะลิงปิงแทนมะนาวครับผม เสร็จแล้วอร่อยด้วยพร้อมเสิร์ฟครับผม สวัสดีครับจิปาถะ Channel มาแล้วครับ ช่องจิปาถะเรื่อยเปื่อยครับผม วันนี้จะมาทำ ต้มยำไก่นะครับต้มยำไก่ ใส่ ตะลิงปิงครับผมใช้ตะลิงปิงแทนมะนาวครับเนื่องจากว่าช่วงนี้มะนาวแพง แล้วก็มะนาวที่สวนก็ มีแต่ลูกเล็กยังไม่มีแก่ครับ แล้วก็มีเครื่องต้มยำครับผมข่าตะไคร้นะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ไว้เลยนะครับ ใส่ไว้เลย เราก็จะมีนี่แหละครับเตรียม เครื่องปรุงนะครับ มีพริกเผาครับพริกขั่วเครื่องเผาก็คือมีหอมกระเทียมเผาคั่วไว้นะครับแล้วก็ตำพอหยาบๆแล้วก็นี่ครับ ใบกะเพราบ้านครับผักชีฝรั่งบ้านครับหอมชื่นใจครับ นี่เลยพระเอกงานนี้คือ ตะลิงปิงครับผมตะลิงปิง ใส่น้อยเปรี้ยวน้อยใส่มากเปรี้ยวมากครับผมตามชอบใจครับ ธรรมชาติเป็นสมุนไพรนะครับ โอเคครับชมกันต่อไปครับ เดี๋ยวเราใส่ ตะลิงปิงไปเลยครับผม ดูครับ ตะลิงปิงผ่าซีกไว้นะครับล้างแล้วผ่าซีกไว้นะครับแล้วก็ใส่ไปเลย 4-5 ลูกใส่ไปนะครับ กล้องอาจจะเคลื่อนหน่อยนะครับ ใส่แค่นี้ก่อนครับผม นะแล้วค่อยชิมดูนะครับ ว่าเปรี้ยวมากน้อยขนาดไหน ครับ ถ้าเปรี้ยวมากเดี๋ยวแก้ยากครับ โอเคครับ น้ำเดือดแล้วเราก็เดี๋ยวเราก็จะใส่นี่เลยครับ น้ำเริ่มเดือดแล้ว ใส่ เครื่องเผาเลย หอมจริงๆครับผม หอมจริงๆ ครับ รอให้เดือดครับ เดือดเสร็จแล้วเราก็ จะใส่ไก่ครับผม ไก่เนื้อซื้อมาจากโลตัสครับผม ตุนไว้ช่วง กักตัวโควิดครับ หอมนะครับยังไม่ใส่อะไรก็หอมนะครับ มีกลิ่นเปรี้ยวเริ่มออกนิดหน่อยครับผมใส่ตะลิงปิงนะครับ ใส่ไปเลยครับ ปกติเมนูนี้ถ้าไม่มีตะลิงปิงก็ใช้ มะขามเปียกครับจะหอมมาก อันนี้มะขามเปียกก็ไม่มีครับ ใช้ตะลิงปิงแทนแล้วกันเพราะมีอยู่ที่บ้านปลูกไว้หนึ่งต้นครับผม โอเคครับ เราชมกันต่อไปครับ ใส่ไก่แล้วก็ รอให้เดือดครับผม ยังไม่ต้องคนครับผม พอไก่สุกปุ๊บเราก็ลองมาชิมดูครับว่ามีความเปรี้ยวมากน้อยขนาดไหนครับผม พอมีความเปรี้ยวมากน้อยขนาดไหนแล้วก็เราก็คำนวณเรื่องการใส่ น้ำปลานะครับ น้ำหลังจากที่ใส่ไก่แล้วน้ำเดือดแล้ว ดูเนื้อตะลิงปิงครับ เนื้อตะลิงปิงเริ่มเปื่อยนะครับ เริ่มสุกนะครับ เพราะปกติแล้วตะลิงปิงเนี่ย มันจะ เปื่อยง่ายสุกง่ายครับ จะตักให้ดู นะครับ สุกแล้วครับ ความเปรี้ยวคงจะออกมาแล้วเดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับว่า เป็นยังไง ภาพอาจเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับ แล้วก็ ตะลิงปิงมันมีน้อยอาจจะเปรี้ยวน้อยนะครับเพราะว่า น้ำค่อนข้างเยอะใช้ปริมาณค่อนข้างมาก นะครับ เดี๋ยวเราลองชิมดูครับว่า มีความเปรี้ยวหรือยังนะครับ เปรี้ยวเสร็จเราก็เติมน้ำปลาตัดความเปรี้ยวนิดหน่อยครับผม มีความเปรี้ยวนิดหน่อยครับผมไม่มากครับ เข้าใจว่าตะลิงปิงมันยัง มีปริมาณน้อยครับผม ทั้งต้นมีอยู่แค่นี้ครับนอกนั้นลูกเล็กลูกเล็กมันก็จะฝาดฝาด นะครับแล้วลูกโตมา คุณป้าขาเลาะบอกว่า ทำให้ชมหน่อย ตะลิงปิง นะครับ FC บางท่านก็บอกว่าเอาไปต้มปลาทูนะครับต้มปลาทูสดน้ำร้อนอร่อยครับ ต้มปลาทูแทน ความเปรี้ยวแทนในนี้แทน ใบมะขามอ่อนนะครับ เราก็บี้บี้ให้ ตะลิงปิงมัน แตกนะครับเพื่อ เร่งความเปรี้ยวมันออกมานะครับ ชิมอีกทีหนึ่ง ความเปรี้ยวเริ่มมาแล้วครับที่สำคัญคือเผ็ดมาก เริ่มจะกลมกล่อมแล้วครับผมใส่น้ำปลานิดเดียวนะใช้ได้แล้วเนี่ยครับ ใส่น้ำปลาแล้วนิดนึงนะครับ รสชาติมาแล้วครับ ความเปรี้ยวปลาแรมปลาแรมครับ เปรี้ยวไม่มากครับ ถ้า เพื่อนๆทำก็ใส่ตะลิงปิงให้มากกว่านี้ครับผม นี่ตะลิงปิง มีจำนวนจำกัดครับผม มีจำนวนจำกัด ถ้าเปรี้ยวไม่พอยังไงก็เติมน้ำมะขามเปียก เพิ่มได้นะครับผม แต่ ใช้ตะลิงปิงดีกว่าครับช่วงนี้ ใช้ ผลผลิตที่เราปลูกนี่แหละครับ ไม่ต้องไปหาซื้อที่ตลาดนะครับ เราปลูกเองใช้เอง ครับ หลังจากที่ ชิมเมื่อคราวเมื่อสักครู่ ความเปรี้ยวน้อยไปหน่อยนะครับ ผมเดินไปเก็บ ตะลิงปิงมาอีก 2-3 ลูกนะครับ ลูกเล็กๆนะครับ เติมเข้าไป ปรากฏว่าตอนนี้ ความเปรี้ยวออกมาแล้วครับผม ความเปรี้ยวกำลังดีครับ แล้วแต่คนชอบนะครับถ้าเกิดว่าคนชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะครับ คนชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะครับ แทบมองไม่เห็น ลูกตะลิงปิงนะครับเพราะว่าเปื่อยยุ่ยนะครับ นี่คือชิ้นตะลิงปิงนะครับ ชิ้นตะลิงปิง เปื่อยยุ่ยไปแล้ว นี่คือ ชิ้นตะลิงปิงนะครับ รสชาติโอเคแล้วครับผม ได้เติมน้ำปลาไปแล้วนะครับแล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยครับผม ใครชอบนัวก็ใส่ผงชูรสแต่ผมไม่ใส่ผงชูรสผมใช้น้ำตาลทรายตัดเอาครับ ชิมอีกทีครับเพื่อความมั่นใจนะครับ แต่เมื่อสักครู่ชิมแล้วว่า ผ่านครับผม เปรี้ยวกำลังดีครับ ไม่ได้แล้วครับผม เปรี้ยวแล้วครับไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรแล้วครับ ไม่ต้องไปเรียกร้องหาความเปรี้ยวอีกแล้วเปรี้ยวใช้ได้ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็นี่เลยครับ ใส่ใบกะเพรานะครับ ใบกะเพราครับใบผักชีฝรั่งที่เราปลูกเอง นะครับ หอมมาแล้ว หอมมาแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีผักชีฝรั่งแล้วเนี่ย เราไม่ต้องใช้ใบกะเพราก็ได้นะครับ แต่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่นี้เรามีเองสวนที่บ้านนะครับ แซ่บนัวครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ ต้มยำไก่ ใส่ตะลิงปิงครับผม แทนมะนาวแทนมะขามเปียกครับผม นะครับ ดูครับ แทบมองไม่เห็นชิ้นตะลิงปิงครับ จะมีความหวานปลาแรมปลาแรมนิดหน่อยนะครับผม เปรี้ยวไม่โดดนะครับไม่เปรี้ยวโดด นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ อันนี้นะครับขออนุญาตตัก เสิร์ฟก่อนครับผม สำหรับต้มยำไก่ใส่ตะลิงปิง สูตรเด็ด ฝากกดไลค์กดติดตาม จิปาถะ Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ